สวัสดีครับ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยข่าวจากทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก่อนเลยละกันนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของทางด้าน barcelona ครับโรนัลด์ อาราโฮนักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับ ทีมชาติอุรุกวัย ตอนนี้นี่ฝั่งของทางด้านยูเวนตุสครับ รู้สึกว่าจะกดดัน barcelona อย่างหนักเลยนะครับ คนนี้ต้องบอกนะครับว่าถ้าหากฟิตสมบูรณ์ 100% ผลงานของเขาต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ เป็นหนึ่งในนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ก็ได้ครับ แต่ปัญหาของ barcelona ก็คือว่ายังไม่สามารถที่จะ ต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้ครับเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ 18 เดือนเท่านั้นเองครับ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ออกมาบอกนะครับว่ายูเวนตุสนี่กดดันทางด้านโรนัลด์ อาราโฮครับต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ด้วย มีการติดต่อกันโดยตรงแล้วนะครับระหว่างทางด้านยูเวนตุสกับทางด้านอาราโฮพวกเขาได้มีการ present โปรเจกต์ของพวกเขา แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอสัญญาให้กับทางด้านโรนัลด์ อาราโฮไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาต้องการที่อยากจะให้นักเตะคนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับทีมครับ นี่คือ long term project แหมเวลาย้ายก็ long term project กันทุกคนเลยนะครับ ยูเวนตุสต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับเขาแบบทันทีทันใดครับในตลาดหน้าหนาวนี้เลยเนี่ยตรงนี้นะครับสำคัญครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับทางด้านโรนัลด์ อาราโฮแล้วล่ะ และอย่าลืมนะครับว่า barcelona ด้วยนะครับ barcelona จะทำยังไงครับกับนักเตะที่เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีก 18 เดือน ยังไม่สามารถที่จะตกลงรายละเอียดสัญญาฉบับใหม่กันได้ จริงๆแล้วแผนงานของทางด้าน barcelona ก่อนหน้านี้นี่ก็คือว่าถ้าหากอาราโฮไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับพวกเขาจะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แต่มันอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดก็ได้ครับต้องดูนะครับว่า barcelona นี่จะทำยังไงครับจะยอมรับข้อเสนอของยูเวนตุสหรือว่าจะปฏิเสธแล้วก็ไปลองต่อสัญญากับทางด้านโรนัลด์ อาราโฮอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆครับยูเวนตุสนี่โอ้พวกเขากดดันอย่างหนักจริงๆครับ และนี่ก็เกี่ยวข้องกับ barcelona นะครับแต่ว่าเป็นอดีตนักเตะของ barcelona ครับ MSN พวกเขากำลังจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ทางด้าน messi กับหลุยส์ ซัวเรสครับตอนนี้พวกเขาทำงานร่วมกันอยู่ที่อินเตอร์ไมอามี่ครับขาดแค่เนย์มาร์คนเดียวเท่านั้นเองแล้วตอนนี้ครับเนย์มาร์กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับอินเตอร์ไมอามี่นี่กำลังทำงานอย่างหนักครับเปิดทางในการที่จะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ให้ได้ครับโอ้นี่ก็บอกนะครับว่าเนย์มาร์นี่กำลังจะกลับไปทำงานร่วมกันกับลีโอเนล messi เป็นคำรบที่ 3 ตอนแรกก็กับทางด้าน barcelona นะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วตอนนี้ครับกำลังจะไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับอินเตอร์ไมอามี่ เนย์มาร์วัย 32 ปีกำลังจะหมดสัญญากับทางด้านอัลฮิลาลในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ผลงานของเขากับการเล่นในซาอุโปรลีกนี่ต้องบอกนะครับว่าน่าผิดหวังมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาอาการบาดเจ็บและมีกระแสข่าวนะครับว่าฝั่งของทางด้านอัลฮิลาลนี่ก็ไม่คิดจะต่อสัญญากับเนย์มาร์ส่วนของเนย์มาร์นี่ก็ต้องการที่อยากจะไปหาความท้าทายใหม่ๆครับ อดีตนักเตะของ barcelona นี่ย้ายไปอยู่กับทางด้านอัลฮิลาลนะครับในปี 2023 ตอนนั้นก็ย้ายมาจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บมาแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวเข่าของเขาครับ แต่ว่าแปลกเนาะนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บหัวเข่าแต่ว่าแหมไปโผล่ในปาร์ตี้ไปอะไรนี่ประจำเลยสำหรับทางด้านเนย์มาร์ครับ ก็ไลฟ์สไตล์ของเนย์มาร์นี่ออกไปทางนั้นนะครับ UOL นะครับระบุว่าตอนนี้ฝั่งของเดวิดเบคแฮมนี่กำลังเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาสามารถที่จะโน้มน้าว คนที่ก่อนหน้านี้นี่ไม่เห็นชอบนะครับให้ยอมรับนะครับในข้อเสนอดังกล่าวนี้แถมตอนนี้ทางด้านอินเตอร์ไมอามี่นี่ก็ปล่อยทางด้านลีโอนาร์โดคัมปาน่านะครับออกจากทีมนะครับกำลังจะออกจากทีมนะครับในหน้าหนาวนี้โดยคาดว่าจะย้ายไปอยู่กับทางด้าน New England Revolution นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็สามารถที่จะไปเซ็นสัญญากับทางด้านเนย์มาร์ครับซุปเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้ครับนี่ครับเคลียร์ไว้หมดแล้วแล้วตอนนี้ครับ MSN พวกเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วแม้จะว่าไปแล้วดีก็จะกลายเป็น barcelona ไกลๆแล้วนะครับนี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นสาขา 2 ของทางด้าน barcelona ครับลุ้นกันนะครับว่าเดวิดเบคแฮมนี่จะทำให้ดีลนี้เนี่ยมันถือกำเนิดได้หรือเปล่าครับแต่ว่าดูจากกระแสข่าวในเวลานี้ความเป็นไปได้ดีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ก็รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลยังไงก็จะไม่ขายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาของพวกเขานี่ให้กับเรอัลมาดริดในตลาดหน้าหนาวนี้ครับก็ไปรอเซ็นฟรีกันเอาละกันนะครับแต่เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้นี่มีมือที่ 3 โผล่มาแล้วด้วยนะครับมือที่ 3 ที่ว่านี่ก็คือทางด้านบาเยิร์นมิวนิก มีการระบุนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ให้ความสนใจอยากจะได้ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วย มีความหวังไหมนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าดูแล้วฝั่งของทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่น่าที่จะมีแค่ 2 ตัวเลือกนะครับก็คืออยู่กับลิเวอร์พูลกับย้ายมาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริด แต่เกมที่ผ่านมานะครับในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ฝั่งของลิเวอร์พูลแพ้กับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-1นี่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองครับ โดยมีการระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลมีการพิจารณาแล้วนะบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังมีบทบาทสำคัญอย่างมากครับในฤดูกาลนี้ก็ confirm นะครับเขาจะไม่มีการปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังคงเชื่อมั่นในตัวของทางด้านคอนเนอร์แบรดลีย์ด้วยก็ตามนะครับแต่ยังไงทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่ก็เป็นนักเตะที่ very important ครับงั้นก็รอต่อไปนะครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดครับ ลิเวอร์พูลนี่กำลังจะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาอยากจะได้ตัวทางด้านโอมาร์ มามูชครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังมีการเจรจากับฝั่งของทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนนี้แบบทันที ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งราคาค่าตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่67ล้านปอนด์ครับสำหรับนักเตะวัย25ปีคนนี้ไม่มีค่าฉีกสัญญานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่กะว่าน่าจะซื้อได้ในราคาราวๆ 42-50 ล้านปอนด์ครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องไปนั่งพูดคุยเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฤดูกาลนี้นี่ทางด้านมามูสยิงไปทั้งหมด18ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก11แอสซิสต์ในทุกรายการก็มีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นนี่ถึง29ลูกครับจะว่าไปแล้วดีกว่าแฮร์รี่เคนด้วยนะครับแฮร์รี่เคนนี่ยิงไป20แอสซิสต์7นะครับทั้งหมดก็27ลูกเลวานีรวมแล้วก็27เหมือนกันนะครับราฟินญา25มีแค่คนเดียวนะครับในท็อป 5 ลีกของยุโรปที่มีสถิติดีกว่าทางด้านโอบามามูชก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองซาร่านี่ยิงไปทั้งหมด21ประตูครับแล้วก็ทำได้อีก17แอสซิสต์ครับ รวมแล้วก็38ลูกนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำประตูครับมามูชนี่แกลองแค่ซาร่าโอ้โหแล้วคิดดูถ้าหากทางด้านลิเวอร์พูลได้มามูชไปนี่น่ากลัวจริงๆนะครับการต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ละให้ดึงนักเตะคนนี้ไปอยู่ด้วยให้ได้ ส่วนรอบรองชนะเลิศนะครับศึก football ซูเปอร์โคปาเดอเอสปัญญาครับเรอัลมาดริดพบกับมายอร์กา หลังจากที่ barcelona นี่ผ่านเข้าชิงไปแล้วนะครับเรอัลมาดริดมาตามนัดครับก็รอบชิงเจอกันนะครับเรอัลมาดริดกับ barcelona ครับ เกมนี้เรอัลมาดริดเหนือกว่ามายอร์กาเยอะมากๆนะครับมีโอกาสยิงแบบเยอะทีเดียวครับแต่ว่ากว่าจะมาได้ประตูได้ก็นู่นแหละครับนาทีที่63ครับจากทางด้านจูดเบลลิงแฮมโหจังหวะนั้นก็ ยิงแบบ วุ่นวายก็ไปหมดนะครับยิงชนเสาไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับจากทางโรดิโก้ครับหลังจากนั้น mbappe มีโอกาสได้ยิงอีกติดเซฟอีกนะครับจูดเบลลิงแฮมครับดาบ3โอ้แล้วกองหลังของทางด้านมายอร์กาดียืนกันน่าจะมาสัก 5-6 คนรวมผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าจูดดีก็ยังอุตส่าห์หาช่องยิงเข้าไปได้ กว่าจะปลดล็อกได้นะครับและอย่างหนึ่งตอนนี้จูดนี่กลายเป็นนักเตะที่มีราคาค่าตัวสูงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับตามการประเมินผลเนี่ยของสื่อเมืองนอกนะครับบอกว่าอันดับหนึ่งในโลกนี่ตอนนี้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับ ประตูที่2ของทางด้านเรอัลมาดริดเกิดขึ้นในนาทีที่ 90+2 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับก็เป็นการเข้าประตูตัวเองนะครับของทางด้านมายอร์กาครับและปิดท้ายครับนาทีที่ 90+5 เป็นโรดิโก้ครับแหมแปเน้นๆเข้าไปนะครับลูคัสบาสเกสเนี่ยเปิดเข้ามาครับเสา2โรดิโก้ยืนอยู่คนเดียวนะครับแปเข้าไป จบเกมครับทางด้านเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้3-0แต่ว่าช่วงท้ายเกมนี่ก่อน คือช่วงเป่าหมดเวลาไปแล้วอ่ะเอาหลังเกมดีกว่านะครับก็มีปัญหากันนะครับมีเรื่องวุ่นวายกันอีกแล้วรอบนี้นี่เป็นระหว่าง นักเตะของทางด้าน บายโยกาที่ชื่อว่าพาโบมาฟิโอนะครับกับเจ้าเก่าขาประจำครับวินีซิอุสจูเนียร์ครับแหมเวลามีเรื่องมีราวอะไรนี่วีนี่มีส่วนเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งของบายโยกานี่ตั้งใจเล่นงานทางด้านวีนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับชูเอมานี่บอกว่าไม่อยากจะไปยุ่งอะไรแล้วนะครับรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกเกมเหลือเกินนะครับในเรื่องของการหาเรื่องเนี่ยครับ แต่เกมนี้ข่าวร้ายของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของทั้งทางด้านชูเอมานี่นะครับ เฟเดริโก บาบาเด้รวมถึงทางด้านจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าทั้ง3คนนี้จะไหวหรือเปล่านะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศกับทางด้าน barcelona เกมนี้นี่ไม่มีฝั่งของลูก้าโมดริชนะครับมีปัญหาอาการป่วยครับ เกมนี้คาริมเบนเซม่านี่เข้ามาชมเกมการแข่งขันด้วยนะครับมาให้กำลังใจอดีตเพื่อนร่วมทีม รอบชิงชนะเลิศนะครับวันอาทิตย์นี้เรอัลมาดริดพบกับ barcelona ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ